กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้จะพาไปชมความลึกลับของเหตุการณ์ ยู เอฟ โอ ที่คนเคยเห็นทั้งเมืองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ที่ยังคงอยู่จนทุกวันนี้ครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ แปด มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ผู้คนหลายร้อยคนได้โทรแจ้งไปยัง เก้าหนึ่งหนึ่ง เพื่อรายงานการพบเจอวัตถุประหลาดที่ส่องแสงสว่างอยู่เหนือทะเลสาบมิชิแกน แต่ต้นกำเนิดของแสงนั้นยังคงเป็นความลึกลับที่ยังไม่มีใครทราบมาจนถึงทุกวันนี้ครับ เหตุการณ์ดังกล่าวเป็นที่รู้จักกันในชื่อ Lakeshore Event ในคืนดังกล่าวชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมทะเลสาบมิชิแกนได้พบเห็นสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถอธิบายได้ มันคล้ายกับวัตถุทรงกลมกลุ่มหนึ่งที่มีแสงสว่างไสวหลากสีปรากฏขึ้นเหนือน้ำ พวกมันกระพริบอยู่บนท้องฟ้าและสามารถมองเห็นได้ไกลไปจนถึงเส้นแบ่งเขตรัฐทางใต้ของรัฐอินเดียนา ตำรวจท้องที่กับฝูงชนจำนวนมากต่างโทรมารายงานเหตุการณ์ดังกล่าวครับ โดยรวมแล้วมีโทรศัพท์มากกว่า สามร้อย สายจากพยานที่เห็นเหตุการณ์ ต่อมากรมอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติได้ยืนยันว่าวัตถุขนาดใหญ่บนท้องฟ้าเหนือทะเลสาบไม่ใช่เครื่องบิน จากนั้นพวกมันก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยถึงแม้จะมีการสัมภาษณ์พยานจำนวนมาก แต่ก็ยังไม่มีคำอธิบายใดๆ เกี่ยวกับวัตถุประหลาดที่เปล่งแสงได้เหล่านี้ครับ จริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นกันแน่ ฉันได้เห็น ยู เอฟ โอ จากสวนหลังบ้านของฉัน ซินดี้ ปราฟดา บอกกับเพื่อนทางโทรศัพท์เมื่อวันที่ แปด มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เธอคือหนึ่งในพยานหลายร้อยคนที่เห็นดวงไฟทรงกลมประมาณ ห้าถึงหก ดวง เหนือทะเลสาบมิชิแกนถึงแม้เหตุการณ์ดังกล่าวจะผ่านมานานกว่า สอง ทศวรรษที่เธอก็จำมันได้ชัดเจน ฉันดูพวกมันอยู่ครึ่งชั่วโมงได้ เธอกล่าวตรงที่ฉันพบมัน ดวงไฟที่อยู่ทางซ้ายสุดขยับห่างออกไป มันเคลื่อนที่ไปบริเวณทางหลวงแล้วกลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิม ส่วนด้านขวาหายไปในพริบตา และสุดท้ายพวกมันก็หายไปอย่างรวดเร็วหน้าแรกของหนังสือพิมพ์ Detroit Free Press ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ หลังจากการพบเห็น ยู เอฟ โอ ในมิชิแกน ไม่ใช่แค่ชาวเมืองแกรนด์เฮเวนเท่านั้นที่เห็นแสงไฟ แต่ผู้คนในเมืองฮอลแลนด์ที่อยู่ห่างออกไป ยี่สิบสอง ไมล์ก็พบเห็นเหตุการณ์นี้ด้วยครับ หนึ่งในนั้นก็คือเดริลและฮอลลีเกรฟ รวมถึงลูกชายของพวกเขาโจอี้ผมเห็นดวงไฟหกดวงนอกหน้าต่างเหนือโรงนาตรงข้ามฟากของถนน โจอี้กล่าว ผมลุกขึ้นเดินไปที่โซฟาและแหงนมองท้องฟ้า พวกมันเป็นสีแดงขาวและเคลื่อนไหวไปมา เจฟ เวลเฮาส์ เจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งในเมืองฮอลแลนด์ ได้รับฟังคำให้การจากพยานหลายคน ซึ่งทุกคนอธิบายได้คล้ายกันก็คือ เห็นลูกไฟที่สว่างไสวเคลื่อนไหวไปมาในทิศทางสุ่ม ถึงแม้จะมีพยานพบเห็นเป็นจำนวนมาก แต่หลักฐานที่น่าสนใจที่สุดมาจากเรดาร์ของกรมอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติ แจ็คบูชองนักอุตุนิยมวิทยาที่ประจำการอยู่ที่ เอ็น ดับเบิลยู เอส กล่าวถึงการเคลื่อนที่กระทันหันของวัตถุทรงกระบอกที่ปรากฏขึ้นบนจอเรดาร์ มันโผล่ขึ้นมาสามลำบางครั้งก็สี่ลำ และพวกมันไม่ใช่เครื่องบิน เครื่องบินจะปรากฏตำแหน่งอย่างชัดเจนบนจอเขากล่าว พวกนี้มีขนาดประมาณครึ่งหนึ่ง พวกมันอยู่ในระดับความสูงที่แตกต่างกันเคลื่อนตัวไปทุกที่ ต่อมามีพวกมันสามลำ มุ่งหน้าไปยังชิคาโก ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน แม้จะเป็นช่วงสภาพอากาศเลวร้ายก็ตาม วัตถุดังกล่าวน่าจะเป็นวัตถุที่มีพื้นผิวแข็งที่เคลื่อนที่มารวมกันและแยกออกจากกัน การกระโดดแต่ละครั้งไปไกลประมาณ ยี่สิบ ไมล์ พวกมันโฉบแล้วก็กระโดด โฉบแล้วก็กระโดด แจ็คบูชองกล่าว พวกมันดูเหมือนจะก่อตัวเป็นรูปสามเหลี่ยมที่แผ่ขยายกว้างขึ้นเหนือทะเลสาบมิชิแกน ในขณะที่เขากำลังเฝ้าดู ยู เอฟ โอ ดังกล่าว เขาได้อธิบายว่ามันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วประมาณ หนึ่งร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง แต่ทันใดนั้นมันก็พุ่งสูงขึ้นไปในอากาศที่ระดับความสูง ห้าพัน ฟุต จากนั้นก็ หนึ่งหมื่น ฟุต ราวกับจะบอกว่า เฮ้ ฉันรู้นะว่านายเห็นฉัน จนถึงระดับสูงสุดก็คือ หกหมื่น พวกมันยังคงเคลื่อนที่ไปในรูปแบบแปลกๆ จนไปถึงทางใต้สุดของทะเลสาบมิชิแกน ที่นั่นเขาสังเกตเห็นวัตถุที่คล้ายกันราว สิบสอง ลำ ซึ่งส่วนใหญ่จอดนิ่งกับที่เป็นเวลาถึง สอง ชั่วโมง เอ็น ดับเบิลยู เอส ไม่ต้องการเป็นศูนย์รายงาน ยู เอฟ โอ ของอเมริกา นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเขาต้องปิดบังสิ่งนี้ครับ บูชองไม่เคยพูดเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าว เนื่องจากเขาเกรงว่าจะตกงานและถูกกล่าวหาว่าตัวเองบ้า ซึ่งเขาได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวดังกล่าวในภายหลัง แต่นั่นก็ทำให้เขาถูกมองว่าเป็นตัวตลกมานานหลายปี สุดท้าย Lakeshore Event ได้กลายเป็นเหตุการณ์พบเห็น ยู เอฟ โอ ที่น่าเชื่อถือและถูกจดบันทึกเอาไว้มากที่สุด แต่มันก็ยังมีคำถามมากกว่าคำตอบอยู่ดีว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไรกันแน่ และว่ากันว่านักบินอวกาศนาซากำลังปิดบัง ยู เอฟ โอ จากสายตาชาวโลกจริงหรือ เป็นที่ถกเถียงกันมานานสำหรับเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวว่าพวกเขามีอยู่จริงหรือไม่ ถึงแม้จะมีหลักฐานต่างๆออกมามากมายตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน แต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครออกมายืนยันชัดๆ พร้อมหลักฐานว่ามนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริงสักที ล่าสุดทาง Channel YouTube ชื่อดังได้ออกมาเปิดเผยถึงหลักฐานการมีอยู่ของ ยู เอฟ โอ ในอวกาศ พร้อมกับความพยายามในการปิดบังของนักบินอวกาศนาซาที่ไม่ต้องการให้โลกรู้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในขณะที่นักบินอวกาศคนหนึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติ จู่ๆก็มีแสงกระพริบเล็กๆ อยู่ห่างออกไปไม่ไกลมากนักครับ ซึ่งสามารถเห็นได้อย่างชัดเจน หลังจากแสงกระพริบลึกลับปรากฏขึ้นไม่กี่วินาที ก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่นักบินอวกาศเอามือมาบังกล้องเอาไว้พอดี ในอดีตที่ผ่านมานาซาได้ออกมาอธิบายปรากฏการณ์ไฟกระพริบเหล่านี้ว่าเกิดจากแสงสะท้อนจากหน้าต่างของสถานีอวกาศจากตัวโครงสร้างยาน หรือไม่ก็เป็นไฟสะท้อนจากโลก แต่บรรดานักทฤษฎีสมคบคิดต่างเชื่อว่านาซาออกมาแก้ตัวทุกครั้งที่มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นนอกโลก โดยเมื่อปลายปีที่แล้วก็มีการค้นพบแสงไฟประหลาดที่บินผ่านกล้องไปอย่างรวดเร็ว ที่สำคัญในช่วงเวลาถ่ายทอดสดดังกล่าวหลังจากที่ ยู เอฟ โอ ลึกลับบินผ่าน ปรากฏว่าหน้าจอการถ่ายทอดสดกลายเป็นสีเทาประมาณ สอง วินาที ก่อนจะตัดเป็นสีฟ้าและเข้าสู่หน้าจอสแตนบาย ถือเป็นเรื่องที่น่าแปลกว่าทำไมสัญญาณภาพของนาซาถึงต้องขัดข้องในช่วงเวลาดังกล่าวได้อย่างพอดิบพอดี หรือว่ามันจะเป็นวัตถุลึกลับที่มาจากโลกอื่นกันแน่ แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้บ้าง และยังมีอีกคำถามที่ว่าจริงหรือมั่วโดรนหรือ ยู เอฟ โอ ถูกพบบนดาวอังคาร มีหลายต่อหลายครั้งที่ภาพถ่ายของนาซาบนดาวอังคารติดวัตถุแปลกปลอมเข้ามาที่ดูคล้ายโน่นนี่นั่น หลายๆครั้งก็เป็นเรื่องของการมโนคิดไปเอง แต่บางครั้งสิ่งแปลกปลอมเหล่านั้นก็ดูหาคำอธิบายได้ยาก อย่างเช่นการค้นพบวัตถุประหลาดจากภาพถ่ายของนาซาครั้งนี้ ที่ดูเหมือนจะชัดเจนว่ามันดูไม่เหมือนก้อนหินธรรมดาธรรมดาเหมือนครั้งอื่นๆ มาลองดูภาพต้นฉบับของนาซากันก่อนครับ หลายๆคนบอกว่ามันเหมือนชิ้นส่วนของยานอวกาศหรือโดรนจากต่างดาว มาลองดูแล้วตัดสินกันว่ามันคืออะไรกันแน่ นี่คือเรื่องราวความลึกลับของ ยู เอฟ โอ ครับ ขอบคุณเรื่องราวดีๆแบบนี้จากเว็บไซต์เพชรมายา ดอท คอม ครับ